สวัสดีครับ ไปพาไปชมทีมงานช่วงบ่ายก่อนออกไปทำนักเรียน ทำงาน เฮ็ดหยังกันเนี่ย เอา โอ้ไปล้างตู้ เฮ้ยครับ ไปเอาเลยว่าเอาตัวอย่างไปเทียบเอารถสองหุ่นเครื่องจ้ะ
มันมีตัวมันมีใหญ่ยืนปะ
ฮะ
โยไปแล้วดิ
ผู้ใด
น้อง
นั่นมันนั่นมันเจียยุ่นนะ
เดี๋ยวไม่ไปเลยบ่
อะไร
นี่ข้างไหน
อะไร
อันนี้นะ
สี่รอบอ่ะ
อืมบ่อัน ขนมนะ มันตัวรางมันหักตัวนึงแล้วตัวขอบผมจะได้ตัวขอบจะสองตัวน่ะผมอยากผมเป่าว่า
เอาขอบขอบไม่ก็ได้คัดกลางมันได้อยู่
เอาสองจัก สองตัวก็ได้
อืม
เอาทั้งนั้นสองทั้งนี้สองสันสองยาวสอง
อืม บอกโทรศัพท์อูเสร็จแล้วมันว่ามีอยู่อยู่แล้วนะถามมันแล้ว
ท้ายเลย
หืม
เปิดตู้ไปก่อนเลย
อันไหนเลาะบ่
ฮะ
มันเลาะออกบ่
ล็อกแล้ว ตอนแรกว่าสิยกอันนี้ลงมันจะเป็นเรียงยากไปเองเลยโอ้โหแม่น
ลูกเตีย
อืม ไปเป็นเรียงไงเลย เอาสัน
โอ้ยเห็นน้ำก็
เอาสันสองเงาสองไง ขอบมันน่ะเอาเอาแต่ขอบมัน
เดี๋ยวดันขอบ
อืม
ไม่เปียกแหววอะไรไปครับโรงเรียนนะ ตัวอย่างไปเทียบบ่ ใส่แตกครับใส่แตก จานเพชรแห่งเมืองหนองแหนคำ หรือไส้แตก ทำขนมไม่ วางซีรอบไม่
ย่อยไปเลย
มันกินข้าวเปียกไหลมันขาด ขังเทิงคุณก็จะได้เปลี่ยน สี่รอบ
ใจนี่กับพันกว่าเนาะ
หน้าย้ายเสียบหมดแล้ว
พันกว่าพันหน้าพันหลังพันคอพันพันมาเบิดแล้ว
เอาบน
จะพันอีก
สองหุ่นครึ่งมั้งเนี่ย แต่ปะเย่ปันใดพอดีพองาม ให้จานจัวตัวอย่างไปซื้อ นิกเนม ตีนผี
เปล่าเด้อฝนทำเด้อ
พวกอย่างไปห้องซะดิ อันน่ะ ดำคือเก่า
เงี้ยค่ะไอ้เอาลอง
กูรู้ว่าพวกนี้มันเฮ็ดหยังอืดๆๆอยู่สนุก ว่ามันอัน ปั๊มน้ำมันกดไว้แล้วมันทำตืดๆๆเนาะที่มึงล่างเนาะ พาเบิ่งกันเลาะสี่รอบครับเดี๋ยว เลาะขนงเอาซี่รอกออกเปลี่ยนซี่รอกใหม่ครับ พามึงหมุนนี่นะ แต่ละคันก็บ่คือกันในรถนะครับ อันนี้เจาะหูจังปองยังเป้งไว้ นี่ก็มีแนวบังเขาอีก บังเขาออก อาลังคันก็โล่งโกนจางปัง สูตรไปสูตรมันยังว่าละก๊อบกันไปทั่วที่ประเดนครับหัวสมองคนไทย ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ทั้งคุณก็ ตั้งหันหมอลำอยู่ ตั้งหันหมอลำครับปีดเอาอัน คานใบมีดพ่นสีท่าน คานใบมีดสเปคนี้ของรถไถฟอร์ด ชุด ซี เอ็ม ที คอนโทรลหกหกหนึ่งศูนย์ ถามว่าใส่กับหกพันหกได้บ่บ่รู้ครับ <laughs> แต่มันเป็นเฉพาะหกหกหนึ่งศูนย์ครับอันนี้มีหลังเตาอยู่ข้างหลัง ทั้งนี้ก็ตัดอย่างเดียว เอาบรรยากาศยามบ่าย ก่อนออกไปหาเด็ก รับเด็ก เออ เตรียมขึ้นสีสีสันวันนะ ไว้ได้ไหม หาเดี๋ยวมาห้องหน่อยเดี๋ยว หาไม่มาห้องกับเด็กไว้เขาเดี๋ยวด้วย
เด็กกินซ้ายกินขวาก่อน
ปิ้นหยัง
นี่ละจบ
บ่ได้ปิ้นอยากเที่ยดอก
นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่ห้องแห้งนะบางทีมันตกใจโรคหัวใจเด้อนี่
เออเออดิ
อืม
ฟังดิ
ยังก็ บักบดีไงอยู่ดิยังก็ว่าว่าให้เจ้าของนะ ฮะ
ฟังคนอื่น
บักบ่มีอย่างดีจังซี่เด้ <laughs> กับข้าวว่างไหนก็ ดารายังก็
อะไรก็
ดารายังก็ ดาราช่องอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยของดี
ปัง
มาด้านทนกันเนาะ
นี่มืด
เตรียมพ่นสีครับ
นี่มืดนี่มืด
ใบมีดเก็มๆคานใบมีดสวยๆ หกหกหนึ่งศูนย์ครับรถไถสองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทเราทำสีให้ครับ ประดิษฐ์ดัดแปลงโดยพร้าว สาวมั่ว นั่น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  ทับคอกันอีกแล้วเนาะ น็อตคันมีมีดไปใส่บุญนะน็อตคันมีมีดสองตัวนี่ ที่ซื้อมาใส่เพิ่นไม่ผู้ใดไว้ได้บุญ
เดี๋ยววางเงินเด้อ
มีบ่
ที่มันเป็นประกับนะ
บ่ นี่ไหมน็อตนี่ไหม น็อตเบอร์ไงนะ น็อตจับแก้มมันนะ ไปได้ตั้ง
มันจะแก้มตัวไหน
นี่เด้
เดี๋ยวผมใส่อันนี้เลยดิ
ฮะ
ใส่อันนี้เลยดิ
คนละเลี้ยงอันนั้นหกหุ่นแล้วพอ ครับ มันนำตัวใหญ่น็อตจับคางไหม ไปหามาตั้งขึ้นอัน ตั้งมาน้ำขึ้นนั่นนะมาน้ำอยู่หันได้มาน้ำมา
ห้าม
มาน้ำด้านข้างกันได้หันอยู่หันนะอันนึงอันอยู่นี่อันนึง เอามาน้ำมาตั้งนี่เด้ มึงเห็นเรื่องมังคงใบมีดมันก็รอขึ้นแหมเป็นมาน้ำแม่นอยู่นะ เข้าใจบ่
มีสิ
อันนี้มีด้วยบ่มีเนี่ยครบชุดเนาะครบครบเซ็ตพร้อมใช้เนาะ
สูตรครบสูตรพร้อมใช้
อันนี้ได้เนี่ยจะปล่อยมันโอ้ไอ้สาวนี่ไปตอกกับมันพังเราไปเชื่อมให้เพิ่นด้วยนะ
จัดให้เลยจัดให้
เฮ็ดงามเฮ็ดงามคือยังหน้าตาเจ้าของนั้นบัดนั้นแล้ว มักแต่ผู้สาวผู้ดีไป
แม่นหมดเลยตัว
ยกรถยกรถสองตัวสามตัวอยู่ได้เบิดละ โอ้ทีมงานแข่งขัน แข็งแรง ชิวฮอตบ้านตรงเนียบเลยควันนะ เลี้ยงแห้งหลายฮะ
บ้านตรงนี้ได้บ่เบิ้ง
บ้านตรงนี้ได้แตกบ้านมาเบิ่งเนาะ เลี้ยงแห้งหลายเนาะ เพชรไปแล้วดิ เพชร ดังเข้าบ้านตรงแนวดิเขาลองเลี้ยงมาเบิ่งดินะมาตรวจสอบดิ รถไถอันชีพซิ่งอะ ชีพด้วนตีนผีตีนเท้าผีปีศาจอะ รถไม่วิ่งอะเสียงดังก้องบ้าน สร้างความรำคาญสนัดจังนั่นหรอ โอ้อาณาจักรนี่หลายอย่างเว้ย ครับ บ่ทันแล้วอย่างอย่าง <laughs> งมสาวตาเจ้าตามือมึนอยู่เนาะจูเนาะ งมงมสาวๆอยู่ ขาล็อกขาลองอยู่ เอา เอาเท่านี้ละคลิปเนี่ยบรรยากาศ การทำงานก็ก็แก๊กแก๊กบ่มีคอนเทนต์คอนหยังดอก ให้เบิ่ง เฮ็ดรถเกี่ยวแน่พ่นสี ใบมีดแน่ เอาละเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ ได้คือเก่าละ